ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเรานะครับในรายการคุณมีที่เรามีทางนะครับ
เรามีทาง
รายการอสังหาริมทรัพย์ บวกความคิดสร้างสรรค์ที่พวกเราจะมาคลี่คลายด้วยกัน
ครับ
กับผมนะครับ
ครับ
อาจารย์ก๊อฟถวันวงศ์สวรรค์นะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาทางการออกแบบของเรานะครับ อาจารย์จูนเซคิโนนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนความเป็นไปได้โครงการนะครับ
ครับ
คุณโทนี่
ครับ
แหมเห็นพวกเราก็รู้แล้วครับท่านผู้ชมก็รู้แล้วว่าจะต้องมีโปรเจกต์อสังหาหรือว่ามีที่แล้วจะมีทางยังไงได้
ทางยังไงอ่า
นะคุณโทนี่วันนี้นี่โอ้โหเนื้อหาเราแน่นมากแล้วก็อย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไปคือก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อน
ครับ
เราอาจจะมีโครงการมาทำโน่นทำนี่ทำ car care กัน
อ่า
อ่า
ทำโรงเรียนสอนเด็กกันเป็นธุรกิจ
เป็นธุรกิจ ครับ
แต่วันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จะได้ตั้งคำถามที่ว่าเอ้าแล้วถ้าฉันมีที่ล่ะใช่ไหมคุณจะทำ
ครับ จะทำยังไง
มีที่จริงๆที่เปล่า
อย่างไร วันนี้ผมว่าตรงประเด็นนะครับเรามี
อ่า ครับ มี
เคส
กรณีศึกษา
กรณีศึกษาที่เราจะมาคลี่คลายด้วยกันที่เราจะได้รู้เลยว่าเอ้ยถ้าเรามีที่แล้วมันจะเป็นอย่างไร
ๆอืมตัวอย่าง
จะเริ่มต้นแบบไหน
ได้บ้าง
ครับ
อย่างไร
ครับ
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นผมว่าเมื่อนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ครับ อ่าฮะ
เราไปเยี่ยมชมการเปิดตัว
อืม
ผมเนี่ยไปเองเลยคุณก็คือไปดูการเปิดตัวคือต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเราจะทำอสังหาเนี่ยเราต้องหูตาไวคุณ
ครับ
อะไร
กว้าง
อืม
ก็เปิดตัวอะไรต่างๆ
ไกลกว้างไกลอ่า
ผมว่ามีอันนึงที่น่าสนใจก็
ครับ
ครับ
คือทาง Modern Form
ครับ
ได้เปิดตัวเฟอร์นิเจอร์ตัวใหม่
อืม
โอ้โห
ซึ่งผมต้องบอกก่อนแบรนด์ใหญ่จากต่างประเทศเลย
แบรนด์ใหญ่แบรนด์ใหญ่แบรนด์ใหญ่
แล้วก็ทาง Modern Form เนี่ยเป็น
อ่าฮะ
Authorized Dealer ก็คือ
อืม
อืม
ผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ
ตัวแทน ของประเทศเรานะครับ
ครับ
รายเดียวด้วยคุณ
ครับ
อืม
เพราะนั้นเดี๋ยวผมว่าไปดูภาพกันนิดหนึ่งนะ
เออ
อ่าฮะฮะ
ครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวตัดไปที่ภาพ
ตัดมาที่ภาพ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่พวกเราได้เข้าไปในงานนะครับ
ครับ
คุณก็จะเห็นเลย
ครับ
โอ้โห ลงทะบงลงทะเบียนนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือ เราต้องไปอัปเดตบ้างคุณ
อ่า ใช่ไปรู้ว่า
ว่ามันมีอะไรบ้าง
มีอะไรใหม่ๆ สมัยนี้มันเปลี่ยนไปเร็ว
ใช่ไหม
มีอะไรใหม่ๆเสมอ
ใช่และโครงการของเราเนี่ยเรามีสิทธิ์ไงที่จะใช้พวกเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆด้วย
ครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปงานเลยดูว่าจะเอาอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้บ้าง
อ่
อ่า
เกี่ยวกับการลงทุน
า
เพราะนั้น Modern Form เราก็รู้แล้วบริษัทยักษ์ใหญ่ทางเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์นะครับ
ครับใช่ครับ
นะคุณเพราะนั้นเนี่ยเปิดตัวอะไรเนี่ยผมไปดูเลย
อ่า
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวตัวแบรนด์ใหม่ที่เอาเข้ามาเนี่ยคือ Steelcase ที่ท่านผู้ชมเห็น
ครับ อืม
อ๋อแบรนด์ใดนะครับแบรนด์ดังเลย
แบรนด์ดังที่
ครับ
ครับ
เกี่ยวกับออฟฟิศคุณ
ครับ
ออฟฟิศเฟอร์นิเจอร์
เครื่องใช้สำนักงาน
ครับอ
อ่าฮะ
c เซสซอรี่ครับ
เฟอร์นิเจอร์สำนักงานซึ่งมีแนวคิดสมัยใหม่เลยคุณ
ครับ โอ้
นะครับโอ้โหแขกเหรื่อเต็มงานแล้วผมว่าบรรยากาศซึ่ง
ครับ ใช่
ผมเรียนรู้อย่างหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ออฟฟิศสำนักงานไม่เหมือนเดิมแล้วคุณ
อืมเป็นยังไงเอ่ย
เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องเช่าพื้นที่นะสมมติออฟฟิศใหญ่ๆหน่อยพันตารางเมตร
ครับ อ่าฮะ อ่า
แต่พอมีเครื่องใช้สำนักงานที่ฉลาดอ่ะ
ไอทีด้วย
เออ
อืม
อ่าเป็นเรื่อง social network เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
พอเขาหลอมรวมเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆนะคุณมันกลายเป็นว่า
ครับ
หายไปครึ่งครึ่งเลยนะ
ขายไปครึ่งหนึ่ง
คนไม่ต้องมีต้องเยอะ
โอ้
พื้นที่อาจจะเหลือแค่ห้าร้อยและคุณลองคิดดูสิสีลมสาทรตารางเมตรเท่าไหร่เช่า
ที่แพงมากหลายร้อย
ใช่ค่าเช่าคนน้อยลงทำงานได้เท่าเดิม
เนี่ยผมไปดูอันนี้อันนี้นี่ผมเองผมเขินเหมือนกันนะไประบายสีเสื้อแล้วก็ไม่สวยด้วย
อืม <laughs> โอ้ตาย
นะก็ดีครับเนี่ยคือบรรยากาศโดยรอบงานเราก็ได้ไปงานแล้วก็เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมก็จะได้คงได้เห็นตัวเฟอร์นิเจอร์อันนี้เป็นบรรยากาศงานก่อนแหมชื่นมื่นนี่เฟอร์นิเจอร์
ครับ ครับ ครับผม ครับอ๋อนี่ใช่ไหมฮะ ครับ
คุณดูสีสันดิการทำงานสมัยใหม่เนี่ย
อืม สดใสดีเนาะ
นะอันนี้เป็นคอลเลกชันที่ชื่อ Manifesto
อ่าฮะ
นะผมว่าน่าสนใจมากเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เลยนะคุณ
flexible มาก
มาต่อ
อืม
ครับ
กันมาชนกัน
turn กันซ้อนกันใช่ไหมฮะ
ได้ทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
ต่อเนื่องกัน
เลือกแต่ละท่านได้เลยสมมุติว่าผมนั่งกับคุณจูนแล้วผมไม่อยากเห็นหน้าคุณจูน
ครับ ครับทำ
อ้าว
ผมมีฉากสกรีนขึ้นมาติด
ไงครับ
ครับ
ได้แล้วถอดได้คุณ
โอ้โห โอ้โ
อ๋อ
นี่คุณ
ห
ใน feeling นี่น่าคือใช้จริงเลยใช่ไหมเห็นไหมฮะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ดูเห็นไหมครับ ใช้จริงคุณดู
อ่าฮะ
แล้วผมว่าออฟฟิศสำนักงานสมัยใหม่อย่างของ Steelcase นะผมว่ารูปทรงเขา
ครับ
modern น่ะ
อืม
รูปสมัยนะครับดูไม่เชย
แล้วก็โปร่ง
สวย
อ่า
โปร่งบางเบา
บาง
บางแต่ผมว่า move ง่ายด้วยนะ
บางดูไม่เทอะทะ
move ง่ายกินพื้นที่น้อย
ใช่ ใช่เพราะนั้นเนี่ยพอเราไปดูงานอย่างเงี้ยเราก็ได้แนวคิดใหม่ๆเลยคุณ
อ่าฮะ
เออดูดิฮะนะเนี่ย
ครับ
พื้นที่สำนักงานที่ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะ
ครับ
ไม่จำเป็นแล้วจะต้องใช้พื้นที่เยอะ
อ่า
ครับ
การจัด planning ก็คือการจัดพื้นที่รูปแบบใหม่ๆของการใช้สำนักงานเนี่ยก็
อ่า ครับ
ดูดิครับ
เปลี่ยนไปละ
ใช่ตาม
นะ
น่าใช้ได้เลยฮะอือหือ
เฟอร์นิเจอร์
และอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมว่าเป็นเป็นเรือธงของ Steelcase ในคอลเลกชันนี้เลยคือคุณสามารถเลือกในสิ่งที่คุณถนัด
ครับ
การทำงานที่คุณถนัดแขวนของแขวนของมีมี
อืม
อ๋อ
บอร์ดจดโน้ตหรืออะไรได้ด้วยตัวเองคุณ
โอ
เป็น smart space เลยนะฮะ
้
ใช่
โอ้ดี
ในพื้นที่ขนาดเล็กสามารถตอบโจทย์ได้หมด
ปรับ
ใช่
ใช่
เปลี่ยนได้
แล้ว
ไหมครับ
ตามความต้องการ
แต่ละแต่ละคนใช่ไหมก็ไม่ต้องเหมือนกันไงคุณ
เออ ครับ
ครับ
แต่ดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมต่อกันแล้วก็เดี๋ยวนี้อาการจัด office space เนี่ยเขาเป็นแบบเขาเรียกว่า Open Plan
อ่าฮะเปิดโล่ง
ถูกแชร์ Facility ไงฮะแชร์แอร์แชร์แสงสว่าง
ครับ
นะฮะแล้วก็เวลาทำงานสนามโปร่งใส
อืม
อ่า
เออใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็ก็เป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งซึ่ง
วางแผน
ครับ
น่าสนใจมาก
ครับ
เนี่ยแขกเหรื่อไปดูก็เริ่มจองกันแล้วครับ
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจ
ครับ
นะครับไปติดต่อที่ Modern Form
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ลองดูเนี่ยครับก็ เป็นเนี่ยครับ Steel Steelcase ร่วมกับ
Steelcase
Modern Form บรรยากาศก็ชื่นมื่นครับในงาน
ครับนี่เชิญดีไซเนอร์มาด้วยนะฮะตัวอ่า
เออผมมีนิดนึงเก้าอี้ที่ท่านผู้บริหารนั่งเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์นะคุณ
ครับ ครับ
มันเขาเขาบอกว่าเราจะไม่เมื่อยเราสามารถหมุนตัวผมเนี่ยคุณเห็นไหมสังเกตถ้าสังเกตดูนะ
ครับ หมุนเลยวางแผน
ก้นเนี่ยจะเหมือนหมุนไปด้วยแต่ตัวไม่หมุนตาม
อ
เขาบอก
เหมือนเหืมือน
ม
ว่า
บริหารใช่ไหมครับ
การประชุมกันเนี่ยหรืออะไรต่างๆบางทีถ้าเราละสายตานะไปจากคนที่
ครับ
ครับ
เราประชุมด้วยมันน่าเกลียด
อืมอืมเข้าใจ
อ๋อแต่ตัวใหญ่ขยับ
เออ ตัวไม่อ่าเพราะนั้นผมไปนั่งนะเหมือนออกกำลังกายเลยสนุกมากนะครับเพราะนั้นเราก็ได้
<laughs> ตัวดู ครับ
ดูหรือได้เห็นนะครับไอเดียดีๆของตัวเฟอร์นิเจอร์ซึ่งจะมาช่วยให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
ทำอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างชาญฉลาดนะ
ใช่
ครับ
คุณนะวันนี้ท่านผู้ชมคงแปลกใจนะครับกับฉากใหม่ของเรา
มุมใหม่ของเรา
อ่า
อ่าแต่ฉากใหม่ของเราก็เป็นฉากเก่าของคนอื่น
อ่า
เรายึด
ยอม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 
เรายึดพื้นที่ครับเนื่องจากตัวเราขยายใหญ่ขึ้น
ค่อยๆคืบคลานค่อยๆคืบคลาน
นะครับก็นะครับอยากให้ฉากเราเป็นไงโหวตมาได้
ครับ
ไม่รู้จะโหวตทำไม
ใน Facebook
เออ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าวันนี้เราจะคุยอะไรอย่างที่บอกเมื่อกี้
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณโทนี่
คุณมีที่ที่จริงๆที่เปล่าๆอ่า
ครับ โอ้เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเรามีข่าวประชาสัมพันธ์อีกนิดหน่อย
ครับ
ครับ
นะครับผมก็คือเอ่อวันนี้นะครับนี่จะมีงานของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
ครับ
นะฮะไม่ทราบกล้องตัวไหนลองซูมให้
ครับ
อืม
ดูก็คือในงานเนี่ยครับก็จะมีออกหนังสืออยู่ทุกปี
อืม
อืม
นะครับผมแล้วก็วันนี้เพียงแค่ท่านโทรเข้ามาในรายการนะครับฝากชื่อนามสกุลเบอร์โทรติดต่อเอาไว้แล้วท่านไปที่งานเนี่ยท่านจะได้รับหนังสือนี้ฟรีทันที
โอ้เล่มมาเริ่มเลยคุ้มนะครับ
นะครับ
คือ
ใช่
กำลังจะบอกว่าโทรเข้ามาในรายการเรา
ครับผมนี่
แล้วสามารถที่จะได้หนังสือเล่มนี้
โชว์โชว์
ได้เล่มนี้ฟรีเลยนะครับ
โอ้โห
โทรมาฝากชื่อไว้ข้างในจะมีแบบบ้านเยอะแยะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมใช้น้องโทร
มากมายเลย
ผมขอตัวแป๊บหนึ่ง
น้องโทร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่ และ
นี่
ที่สำคัญกว่านั้นนะครับสมาคมรับสร้างบ้านบอกไม่อั้นเลยคุณ
ครับ
โทรมาได้ตลอดทุกสายไม่จำกัด
ไม่จำกัด ใช่
อืม
นะครับทิ้ง
นะฮะ
record ไว้ว่าชื่อคุณอะไรแล้วก็ไปรับที่งานได้เลย
ใช่แล้วก็ไปรับ งานเนี่ยจะมีวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
อ่า
นะฮะสิงหาคมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมก็ห้องเพนารีฮอลล์
ครับ
ไปรับหนังสือนะครับ
นะครับ ใช่
เดินเดินเดิน
ติดอาวุธทางปัญญา
ครับ
ดูงานดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ใช่
เออแถมได้ของฝากด้วย
ได้ถ้าใครสนใจไปดูนะครับผม
ครับ
งานงานจะเป็นเออชื่องานรับสร้างบ้าน สองพันสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โฟร์ จี Home
อืม
นี่เขาก้าวข้ามไปแล้ว
ครับ
นะฮะ
คือ สามจี ไม่เอาไป
เอา โฟร์ จี เลย
โฟร์ จี เลย สามจีเราไม่สนใจใช่
สามจี ยังยังไม่ใช้ไม่ค่อยได้เลย
ฟ้องร้องกันอยู่
ครับผม
เอาเป็นประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันดีกว่าในคุณจูนอธิบายหน่อยว่าทำไมเราถึงทำเทปนี้ที่ชื่อว่าเหมือนรายการเลยนะมีที่มี
นะฮะครับ ครับ
คือผมว่าเราได้
ทาง
เอ่อข้อมูลนะฮะสอบถามจากทางบ้านเยอะว่า คือจริงๆเรามีที่เยอะในประเทศเราครับเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่แล้วก็คือมีการมรดกตกทอดมามีที่พ่อแม่ทำมาปู่ย่าตายาย
อืม
ก็ทิ้งไว้
อืม
แล้ววันหนึ่งปล่อยเช่าไปแล้วก็แล้วคิดว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรสักอย่าง คือคนเนี่ยมีบางคนบางคนมีต้นทุนทางทางที่ดินเยอะแต่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์จะทำอะไรดี
อืม ครับ
ผมว่าจริงปัญหาเนี่ยเยอะนะครับนะฮะ
ครับ
นะครับ
ก็คือไม่รู้จะลงทุนอะไรเพราะฉะนั้นดูรายการเราวันนี้เราหมัดคุกครับ
ใช่
อ่า
ลองหาเคสให้ท่านผู้ชมทางบ้านดู
จริงๆ
ท่านผู้ชมทางบ้านก็จะเห็นเลยว่าตัวที่เนี่ยมันมี
อืม
ครับ
ศักยภาพทำอะไรได้บ้างแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าโปรแกรมอาจจะต่างกันบ้าง
อ่า ครับโปรแกรมก็คือเอ่อตัวโครงการที่จะเกิดขึ้น
นะครับ
ครับ
จะต่างกันบ้างแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นกรณีศึกษาเราจะได้เอามาอธิบายให้
อืม
เป็น first idea เป็นเริ่มต้นในการคิด
ท่านฟัง อ่าให้ท่านฟังว่าถ้าท่านมีที่แล้วมีไอเดียสไตล์นี้จะเริ่มแบบไหน
ครับ ครับ
มีรายละเอียดอะไรในเบื้องต้นบ้างที่จะต้อง